สวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาผสมเหยื่อนะเหยื่อสูตรปลายี่สกนะครับปลายี่สก คือ สูตรในรถถังนี่แหละครับ เป็นเหยื่อที่ ยี่สกชอบกินนะครับปลายี่สกชอบกินนะครับหนึ่งปลายี่สกนะครับและคือประเด็นเลยปลายี่สกใช้รถถังทั้งนั้นเลย นะแล้วก็ปลาชนิดที่2ปลานวลจันทร์นะครับชนิดที่3ปลาแรดนะครับ วันนี้จะเป็นสูตรที่แปลกๆหน่อยนะแต่ว่าปีนึงมีครั้งนึงนะครับ คล้ายๆมะขวิดนะ ที่เห็นในนี้ก็คือ ไม่ใช่มะนาวนะครับมะม่วงกะล่อนนะครับมะม่วงกะล่อน กะล่อนทองมะม่วง ม่วงป่าก็ได้แต่มะม่วงป่าไม่หอมเหมือนมะม่วงกะล่อนนะครับมะม่วงกะล่อนบ้านเราจะ กินดีกว่าครับกลิ่นจะหอมกว่า เราจะผสมนะครับไป ไว้ตก รถถังนะครับปลายี่สกนะปลายี่สก ปลายี่สกชอบกินนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีส่วนผสมก็มี มะม่วงกะล่อนนะครับ ลำนะลำสัก2 โลนะลำประมาณสัก2 โลก็ได้นะครับ ขนมปัง ไข่เขียวของอะไรก็ได้ นี่ผมเอาของขงเบ้งมานะครับ แล้วก็ สีแดงอันนี้ขนมปังผมซื้อไว้นานแล้วมันขึ้นราก็เลยเอามาใส่เพราะว่า เหยื่อนี้อยู่ได้แค่3 วันมันก็เสียนะครับ ใช้แล้วหมดไปนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ผสมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่า ทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เตรียมภาชนะที่เรามาผสมนี่แหละกะละมังเรา ให้เอาขนมปังใส่ก่อนนะ ไข่เขียวขงเบ้งอันนี้ ปลายี่สกโคตรชอบเลยครับ ไข่เขียวของขงเบ้งนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ขงเบ้งผมว่ามันฉุนกว่านะ <laughs> อันนี้ขนมปังขึ้นรานะครับผมเพราะว่า ใส่ไปเลยไม่เป็นไรนะ ใส่ไปก่อน ความจริงไม่ต้องใส่ก็ได้เอาผม ก็ใส่เหมือนกันนะเพราะว่ากลัวเสียขนมถ้าลานิ่มนี่คือใช้ได้นะครับ ถ้าลาแบบแข็งๆนี่ใช้ไม่ได้ละ เดี๋ยวกลิ่นมะม่วงกะล่อนกลบหมดนะครับ ลำนะ 2 โลแต่ถุงนี้น่าจะ3เกือบ3 โลนะผมเหลือไว้ก่อนเผื่อว่าเหยื่อมันเละนะครับ ไปเลย ครับ ผมคลุกนี้ครับเรามะม่วงกะล่อนใส่ทีหลังนะครับ กลิ่นเขาจะหอมมากมะม่วงกะล่อนนะ แทบจะกบกลิ่นขนมปังไผ่เขียวหมดเลยนะ เดี๋ยวผมใส่หมดเลยก่อนนะ ที่เห็นไม่ใช่มะนาวนะครับมันคือมะม่วงกะล่อนนะครับ แต่ต้นนี้ไม่รู้เป็นไรผลมันออกกลมๆนะ บีบนี้เลยครับ ไปเลย เราจะใส่ไปทั้งเปลือกนะครับท่านใดมีเครื่อง ปั่นผลไม้ก็เอาเม็ดออกนะครับปั่นเปลือกไปเลยก็ได้นะ ย้ำนะครับมะม่วงกะล่อนต้องเป็นมะม่วงสุกงอมนะครับ สุกงอมนะ เราจะใช้กลิ่นมะม่วงกะล่อนนี่แหละครับ ผมเคยได้สูงสุด สูตรนี้ <laughs> สูตรบ้านๆน่ะเคยได้สูงสุด วันเดียวเลยนะ24ตัวนะ ได้ไปยี่สก24ตัวนะครับไซส์3โลขึ้นเลย แต่ผมไม่ให้คนอื่นมองเห็นสูตรนะครับผมก็ เราอาจจะใส่ เยมโลนะครับเยมโล ของ Fish Killer ก็ได้นะครับ Fish Killer หรือเยมโลสดอย่างอื่นก็ได้1ถุงหรือจะเพิ่มโอเมก้าก็ได้ แต่หลักๆมีแค่3อย่างลำ ครับลำละเอียด แล้วก็ขนมปังไผ่เขียว ของอะไรก็ได้นะครับ ของอะไรก็ได้ ขยำขยำนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้1 คืนนะครับ1 คืนก็ตกได้เลยนะครับแต่ถ้าเอาไปตกกลิ่นจะไม่ค่อยออกนะครับต้องหมักทิ้งไว้ก่อน ครับ หมักทิ้งไว้ก่อน เราไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ใช้มะม่วงกะล่อนเนื้อมะม่วงกะล่อนแทนน้ำไปเลยนะครับถ้ามันยังแข็งอยู่ก็คอยไปเติมน้ำเอาริมตลิ่งเอาแล้วกันครับ สีไม่ค่อยสวยนะเพราะมีสีแดงตัด <laughs> แต่เราเน้นกลิ่นมากกว่าสีนะ โอเค ประมาณนี้ นี่ ผสมเสร็จแล้วนะครับผสมเสร็จแล้วก็มัดใส่ถุงไว้มัดใส่ถุงเนี่ย หมักไว้1 คืนนะครับ เอาใส่ กระถางเหยื่อเราอีกทีนึง กันมดขึ้นกัน แมงสาบแทะนะฮะ หมักทิ้งไว้นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตร เขาเรียกอะไรถล่มฝูงปลายี่สกเลย นะครับเป็นสูตรที่ปลายี่สกชอบมากนะ ถ้ามีตัวยังไงก็ได้ตัวนะปลายี่สกอ่างไหนมีตัว ถ้าได้กินเหยื่อนี้ไปอ่ะ รับรองครับไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ อันเนี้ยผมใช้มา10 ปีแล้วครับตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่มัธยม สูตรนี้นะครับปีนึงมีครั้งเดียวนะอารมณ์คล้ายกับมะขวิดนะครับ มะขวิดก็ปีนึงออกลูกครั้ง เราจะเห็นครั้ง มะม่วงกะล่อนบางทีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่โดนโค่นไปหมดแล้ว โดนโค่นเลื่อยทำบ้านตัดไม้ฟืนขายไปหมดแล้วครับมะม่วงกะล่อน ปัจจุบันหายากนะครับค่อนข้างหายากเลยนะ แล้วมันก็ไม่ค่อยติดลูกด้วยนะครับ ก็มะม่วงกะล่อนเขาก็จะหล่นช่วงหน้านี้แหละครับเมษาหลังสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์ก็มีหล่นบ้างแต่ไม่เยอะนะ ในคลิปนี้เป็นมะม่วงกะล่อนเหมือนมะม่วงกะล่อนป่าเนาะ มันไม่ใช่มะม่วงกะล่อนทองมันจะมีมะม่วงกะล่อนทองที่ลูกมันไม่กลมเหมือนอันนี้นะครับอันนั้นก็หอมหอมมาก มันหอมเป็นบางต้นบางต้นก็กลิ่นแรงต้นก็กลิ่นไม่ค่อยแรงนะครับ ส่วนเม็ดที่อยู่ในถุงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปเอาออกวันที่เราตกนะครับเปลือกก็ทิ้งไว้ในนี้นะครับปล่อยให้เขาส่งกลิ่นอยู่ในนี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไปละนะครับเดี๋ยวผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันสูตรเหยื่อนะครับ ผมก็ลืมอันเนี้ย ไม่ใช่เฉพาะยี่สกอย่างเดียวนะครับ ปลานวลจันทร์นะครับปลานวลจันทร์รองจากยี่สกคือปลานวลจันทร์นะครับแล้วก็ปลาแรดนะครับปลาแรด แล้วก็ปลาในนะครับมี4ชนิดเนี้ยชอบกิน นะ แล้วก็ปลาสร้อยนะครับ ปลาสร้อยดุๆเลยปลาสร้อยเรานะฮะปลาสร้อยหลังคนนะ <laughs> ปลานิลไม่ค่อยเอาเหยื่อนี้นะครับปลานิลไม่ค่อยกินสูตรนี้นะครับสูตรนี้จะเน้นไปทางยี่สกมากกว่านะครับยี่สกกิน นะครับ ดังนั้นนักตกปลาก็นำไปทดลองนะครับนำไปตกได้เลยนะครับผมไม่หวงสูตรนะครับ ถ้าผมออกสื่อแล้วยังไงก็ไม่หวงสูตร <laughs> เอาไปลองกันได้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย